อะไรอีกบ้าง เช่นการเข้าใจกับความเข้าใจ ก็จะมีหลายๆแบบใช่ไหมคะ อืม อ่ะ ความภูมิใจ การภูมิใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูเนยแนะนำว่าเวลาเราสอนเรื่องนี้นะคะ นอกจากที่เราจะอธิบายว่ามันเป็นหลักแกรมมาแล้วเนี่ย เราจะต้องบอกนักเรียนว่าบางครั้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทด้วยนิดนึงเนาะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับครูเนยไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูเนยจะมาสอนทุกคนและให้ข้อควรระวังในการสอนเรื่องการกับเรื่องความนะคะ ก็คือถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็จะพบว่าเรื่องความกับเรื่องการเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องแบบ prefix suffix เช่นคำว่ากินอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคำกริยาใช่ไหมคะ พอเราพูด เป็นคำว่าการกินก็แค่เติม ing เป็น eating แบบนี้ค่ะ ภาษาไทยเราก็มีแบบนั้นโดยการเติมคำว่าการและคำว่าความเข้าไปใช่ไหมคะ เวลาคุณเนยอธิบายเนื้อหาพวกนี้ให้นักเรียนนะคะ คุณเนยก็จะเริ่มจากการอธิบายให้เขาฟังว่าคำพวกเนี้ยสำหรับนักเรียนที่เขาแบบ advance ไปแล้วนะ หรือไม่ก็นักเรียนที่เขาเป็นนักเรียนนานาชาติ และเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย หรือไม่ก็นักเรียนที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ บางครั้งเขาต้องการหลักภาษาจริงๆ คุณเนยก็จะบอกว่าถ้าในหนังสือภาษาไทยมันจะเป็นเรื่องของอาการนามนะคะ ตามหลักไวยากรณ์ไทยนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คำว่าการน่ะจะเติมหน้าคำกริยา คำว่าความจะเติมหน้าคำวิเศษณ์นะคะ เช่น คุณนี่ก็จะบอกไปเลยนะคะว่าการ is for action นะคะ ส่วนความ for feeling เนาะ ตัวอย่างเช่น อาการนะคะ for action ก็คือเติมหน้า verb เช่นการวิ่ง การเดิน การทำอาหาร อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นความก็สำหรับความรู้สึก เช่น รัก สะอาด ดี ก็จะเป็นความรัก ความดี ความสะอาด แบบนี้เนาะซึ่งนะคะบางครั้งเนี่ยเออมันดูจะเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมคะ แต่บางครั้งอ่ะคำว่าการและคำว่าความของภาษาไทยก็ใช้เหมือนกันได้นะคะ เช่นตัวอย่างก็คือการรู้และความรู้ การรู้ก็จะเป็นแบบการที่เรารู้อะไรบางอย่าง หรือไม่ก็การรู้ในกฎระเบียบแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรู้ ความรู้ก็จะเป็น knowledge แบบนี้ค่ะ อ่าหรือไม่ก็อีกตัวอย่างนะคะคำว่ารัก เช่นความรัก หรือไม่ก็การรักแบบนี้นะคะ อืม อะไรอีกบ้าง เช่นการเข้าใจกับความเข้าใจ ก็จะมีหลายๆแบบใช่ไหมคะ อืม อ่ะ ความภูมิใจ การภูมิใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะครูเนยแนะนำว่าเวลาเราสอนเรื่องนี้นะคะ นอกจากที่เราจะอธิบายว่ามันเป็นหลักแกรมมาแล้วเนี่ย เราจะต้องบอกนักเรียนว่าบางครั้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทด้วยนิดนึงเนาะ ไม่งั้นก็จะเกิดสถานการณ์ที่แบบว่าครูสอนมาแบบนี้แล้วทำไมเราเอาไปใช้ ทำไมนักเรียนเอาไปสร้างประโยคแล้วมันผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ครูเนยใช้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกับคุณครูหลายๆคนนะคะ ก็ทำให้ได้ข้อคิดดีๆในเรื่องนี้มานะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เราก็มีกลุ่มที่คุณครูเข้ามารวมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ มาแชร์องค์ความรู้การสอนภาษาไทยออนไลน์ให้ชาวต่างชาติ คนไหนที่สนใจนะคะ หรือมีคำถามน่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ไทยคิด Academy ก็มีคอร์สเสริมความรู้ดีๆมากมายเลยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ ทั้งช่องทาง TikTok YouTube Facebook Instagram เรามีทุกช่องทางเลยค่ะ มีทั้งคอร์สดีๆ ทั้งคอร์สสอนภาษาไทยนะคะ สื่อความรู้ คอร์สพัฒนาตัวเองนะคะ หลายอย่างมากเลย ใครที่ดูวิดีโอแล้วบอกว่าดู YouTube กับครูเนยนะคะ เราแจกส่วนลดให้ด้วยอย่าลืมนะคะ บอกไปเลยว่าดู YouTube กับครูเนยนะ ได้รับส่วนลดแน่นอน ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก